สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ช่างไก่จะมาอัปเดตผ่านหน้ากับผ่านหลังนะครับ ตามที่สัญญาเข้าไว้ เมื่อวาน ดูนะครับ ความกว้าง สามสิบ เซน ความยาวเมตรยี่สิบ นะผ่านไปเนี่ยครับ เพิ่งทำเสร็จวันนี้เลยมันมานั่งเหลือแต่คานหน้ายังไม่ได้ทำ ทำคนเดียวนะครับ ก็ได้แค่นี้แล้วก็ไปดูผ่านหลัง อืม ตัวตัดหญ้าตัวนี้ คงจะเป็นคงจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนก็ไม่รู้นะ อืมจะดัดแปลงไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆนะครับ อืมมันยากหน่อยหนึ่งมัน ห้าอย่าง เราก็มา อ่า ผ่านหลังนะครับนี่อ่าผ่านหลังใกล้จะเสร็จแล้ว อ่านี่ ผ่านสามใบ ครับใกล้แล้วครับทำโครงเสร็จเรียบร้อย อืม ยังเหลือใส่สปริง นะครับผม สปริงสั่งไปแล้ว สปริงใส่ไปแล้ว สั่งไปแล้วครับไม่ได้ใส่ครับสั่งไปแล้วยังไม่ได้ ครับ ครับ พอดีลูกค้ามาถาม <laughs> ก็เลยอ้าวพอจะพูดอะไรลืมเลย <laughs> อ่าสปริงสั่งมาแล้วแต่ยังไม่ได้ครับรอสปริงอยู่ครับตอนนี้ นะ อ่ะดูผ่านปุ๊บ ให้ดูซ้ายดูขวาเลย อ่านะครับ เมาส์ มันเป็นผานเอ่อ ผานที่ว่า ไม่ใช่มือสองจากมืออะไรก็ไม่รู้ ช่างไก่ไปขอซื้อเขามา ผานเก่าแหละแต่ไม่ได้เก่าขนาดนั้น ใช้ได้อยู่ <coughs> เนี่ยครับ ดูนะความยาวของคานตัวเนี้ย คานข้างบนเนี่ยเมตรเดียวมาตัวเนี้ย ครับ แล้วตัวนี้ก็ คานตัวเนี้ยตัวเนี้ย มาตรงเนี้ยแปดสิบเซนความกว้าง ไม่ถึงนะ เฮ้แต่ละเมตรอยู่ไหนวะเนี่ยผิดจำผิดเปล่าเนาะเดี๋ยวก่อนเด้อ แต่ละเมตรก่อน เอ๊ะเท่าไหร่วะ ลืม วัดก่อน วัดก่อน โอ้ห้าสิบห้าสิบห้าเซน ลืมไปขอโทษที เนี่ยห้าสิบห้าเซน อ่า ตั้งใบใบผานน่ะใบแรก ให้อยู่ครึ่งครึ่งหนึ่งของล้อ เนี่ยใบแรกเนี่ย จากตรงเนี้ยนะ ให้อยู่เนี่ยครึ่งของตรงเนี้ย ของล้อตรงเนี้ย มันจะพอดีเลย เวลาไปไถนะ เอฟ ซี ที่ใครจะทำตามตามช่างไก่เนี่ยดูไว้ เนี่ย โครงพานแบบเนี้ย <coughs> ไหนเนี่ยผ่านอย่างเงี้ยมันจะมีอยู่สองใบใช่ไหม เอาตามรูปนี้เลยนะไม่ต้องไปดัดแปลงทั้งไหนเลยเนี่ย เนี่ย อัดเหล็กทาบข้างบนเนี่ยต่อไปจากนี้เลยต่อไปเลย เกียร์ตัวนี้หูตัวนี้ออก เนี่ย เอาออกก่อนแล้วก็ทาบไปเลยมันจะได้ฉากพอดีแล้วก็ทำให้ได้ฉากกับโครงเนี่ยมันจะไม่ฝืนมันจะไม่บิดไม่เบี้ยวไปไหนรถอะ บางเนี่ยเนี่ยช่างไก่ไม่ได้ใส่เนื้อตาเหลือก ช่างไก่ใช้บูทเอา ใช้บูทเอามัน มันดูมันไม่ ยังไงล่ะแล้วแต่คนจะคิดนะ แต่ช่างไก่ใส่อย่างเงี้ย ก็ไม่มันไม่ฝืนไม่เห็นมันฝืนสักคัน ถ่ายมันก็ตรงล้อหน้าก็ไม่ฝืนอะไรก็ไม่ฝืน อ่า วันนี้ เจ้าของก็มาดูอีกรอบหนึ่ง เกือบจะเสร็จแล้วครับ เมื่อวานหกสิบวันนี้ก็สัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะประมาณอยู่แล้วเนี้ยยังยังไม่ร้อย นะ ท่อก็ยังไม่ได้ยึดเลยนี่เมื่อวานช่างไก่โดนช่างกุ๊กเก้งเนี่ยถอดออกได้อย่างเงี้ยลืมเห็น ขับรถด้วยอ่ะเนี่ย แกล้งช่างไก่ได้โอ้โหควันเต็มหน้าเลย รถมันแรง อ่ะตอนนี้ก็ กี่โมงวะเนี่ย หก หกโมงยังวะเนี่ย ห้าโมงห้าโมงพอดีเลย อ่ะคลิปนี้ก็ หยุดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อัปเดตเพียงเท่านี้ก่อน ช่างไก่เจ็บตาวะเนี่ยสุดๆเลย คืนนี้นอนเจ็บตาทั้ง